สำหรับรถคันนี้ นี่นะครับเพื่อนๆ เครื่องของเขา สวัสดีครับผมปูน JRP Racing นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูเจ้า BM นะครับผมเป็นรถคลาสสิกมากเพื่อนๆรถคันนี้แล้วก็พี่เขาแบบว่าได้วางเครื่องใหม่นะแบบเป็นเครื่องแบบตัวแบบสุดยอดเลยนะเดี๋ยวรายละเอียดรถจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่านะครับไปครับผม นี่นะครับผมเจ้า BM คันนี้นะครับผมที่ผมจะพามาดูวันนี้เนาะก็จะเป็น รถรุ่นนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม ก็พี่เขาก็ได้ทำมาใหม่หมดเลยนะ เห็นเขาว่างี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของเขากันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
สยามเพิ่มพลครับผม
คือรถตัวนี้นี่ คือมันเป็นรถของพี่ตั้งแต่แรกเลยว่ายังไงครับเนี่ยพี่
อ๋อพอดีได้มาฮะหลานเอามาให้
อ๋อคือ
ครับพอดี
ซื้อต่อมาหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็ซื้อต่อมาซื้อต่อมาอีกที
อ๋อซื้อต่อเข้ามาอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับผมนี่นะครับผมอันนี้เป็น BM ไหมนะครับใช่ไหมครับนะ
BM ครับ BM ครับ
อ๋อ BM เนาะ
ครับผม
อ๋อ ยังสวยๆอยู่เลยเนาะนะ
ครับ
สำหรับรถคันนี้นี่ทำไปบ้างครับเนี่ย
ก็ตอนนี้มีเปลี่ยนเครื่องครับผมเป็นเครื่องเทอร์โบคู่นะครับเทอร์โบคู่ครับผมแล้วก็เครื่องเสียงชุดใหญ่อะชุดเต็มเลยครับ
อ๋อเทอร์โบคู่ครับผม อ๋อครับผม
ครับผม
แล้วสีนี่ได้ทำใหม่ไหมครับเนี่ยนะ
สีไม่ได้ทำนะตรงนี้เป็นสติกเกอร์ครับผม
อ๋อเป็น wrap สติกเกอร์มาใช่ไหมนะ
wrap สติกเกอร์ใหม่ครับ
อ๋อตามจริงสีที่ติดรถมันเป็นสีอะไรครับเนี่ย
เดิมเป็นสีแดงครับ
อ๋อเป็นสีแดงก็ไป wrap สติกเกอร์เป็นสีเทาใช่ไหมนะอันนี้เขาเรียกสีเทาใช่ไหมครับเนี่ย
ครับสีเทาครับ สีเทาครับสีเทา
อ๋อครับผม
ฝากระโปรงเป็น Kevlar ครับผม
อ๋อก็คือฝากระโปรงนี่หุ้มใช่ไหมนะ
ครับ Kevlar หุ้มสติกเกอร์เหมือนกันครับ
หุ้มสติกเกอร์เนาะ อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสีของน้าเขา
ครับ
wrap สติกเกอร์มาเป็นสีเทาด้านเนาะนะเนาะ
สีเทาด้านครับเทาด้าน
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม สีเทาด้านนะครับผม wrap สติกเกอร์มาแล้วก็ฝากระโปรงก็หุ้มเป็น Kevlar เนาะนะเนาะ
Kevlar ลายครับผม
Kevlar ลายนี่นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับอันนี้มันหลุดใช่ไหมครับนะ
ครับ ตอนนั้นมันหลุดไปครับ
อ๋อครับผม
มารถมันแรงครับรถมันแรงเลยหลุดหายครับ
รถมันแรงไง <laughs> แล้วกระจังหน้านี่ได้ทำอะไรไปไหมครับนะได้เปลี่ยนไหมครับ
ก็มากระจังหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะแต่กันชนเราต้องมาดัดแปลงเพราะเราวางอินเตอร์ไปใหม่
อ๋อคืออันนี้เป็นกระจังหน้าเดิมเลยใช่ไหมครับผม
ครับผม เดิมครับเดิมครับกันชนหน้าเป็นกันชนเดิม
แต่ก็ น้าก็มาตัดตรงนี้ออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะให้ระบายความร้อนของเทอร์โบครับ
อ๋อก็คือให้อากาศเข้าได้มากที่สุด
ครับ ครับได้มากที่สุด
ให้เข้าอินเตอร์มากที่สุดอ๋อครับผม
ครับผมเปิดช่องว่างให้เข้าอินเตอร์มากครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับคือตามจริงมันก็จะเป็นปิดไปเลยใช่ไหมนะอ๋อ
เป็นปิดเลยครับเป็นปิดมีช่องว่างเล็กน้อยครับแค่นั้นเองครับผม
ครับผมนี่นะครับอินเตอร์แลบเลยนะครับผมก็โชว์อินเตอร์ไปเต็มๆแล้วก็มีไอตัวเหล็กยึดตรงนี้เนาะนะเนาะ
ครับทำกันกระเทือนครับผม
ครับผม อ๋อครับผมแล้วไฟนี่ผมเห็นเป็นคนละสีนี่มันเป็นมาอย่างนี้เลยไหมนะหรือว่าเราไป
ครับ
wrap เอา
มา wrap ครับ wrap เป็นสติ๊กเกอร์ครับเป็นฟิล์มครับเป็นฟิล์มกันร้อน
อ๋ออ๋อเป็นฟิล์ม อ๋อครับผมก็คือตามจริงมันจะเป็นเหมือนดวงใสๆเลยใช่ไหมครับนะ
ครับผม เป็นสีขาวดวงใสสีขาวครับ
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมี
ครับ
Kevlar ตรงนี้ก็อันนี้หุ้มเอาหรือว่ามันเป็นมาอย่างนี้เลยครับนะ
อ๋อมาอย่างนั้นเลยครับมาอย่างนั้น
อ๋อ คือมันเป็นเพียวเลยใช่ไหมนะ
เป็นเพียวเลยครับเป็นเพียวมาเลยไม่ได้หุ้มเพิ่มครับผม
อ๋อเป็นเพียวคาร์บอนมานะครับผม แล้วก็ไอ้สามขีดนี่คือมันก็มาอย่างนี้ใช่ไหมนะ
มาอย่างนี้เลยครับ
ผมเห็นมันเป็นสัญลักษณ์ของ BM เลยเนาะไอ้ตัวเนี้ย
สัญลักษณ์ <laughs> ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับ
ครับผมแล้วข้างหน้าเอาอันนี้ก็คือ น้าตัดแล้วก็ย้าย ไอ้ป้ายทะเบียนไปไว้ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อหลบให้อากาศมันเข้าระบายความร้อนเทอร์โบ
อ๋อ ก็คือจริงๆก็อยู่ตรงกลาง
ใช่เดิมเขาอยู่ตรงกลางช่องยึดครับ
อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือแบบโอ้โหแบบ โชว์เทอร์โบเฮ้ยโชว์อินเตอร์นะเต็มๆเลยแบบอินเตอร์แบบลูกใหญ่มากอ่ะ มันขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ยนะอินเตอร์เนี่ย
ตัวนี้ น่าจะอยู่ประมาณ15 นิ้วอะครับ
อ๋อ15 นิ้วเลยใช่ไหม
ครับ 8.15
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโหอินเตอร์แบบลูกใหญ่มากๆเพื่อนๆเนี่ยนะ
ครับ ลูกนี้ก็หลายบาทอยู่แล้วครับ <laughs> หลักหมื่นครับหลักหมื่นครับ
อ๋อหลายบาทอยู่ใช่ไหมนะ อ๋อหลักหมื่นใช่ไหม
ครับผม
อ๋อครับผมเดี๋ยวไล่ไปข้างๆเลยก็ได้ครับผม นี่นะครับผม คือแบบเครื่องโหดมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวไฮไลท์เดี๋ยวสุดท้ายนะดูเครื่องเดี๋ยวมาดูล้อก่อนก็ได้ครับล้อนี่เป็นของอะไรครับเนี่ยนะ
อันนี้ ยี่ห้ออะไรนะผมก็ไม่ค่อยถนัดนะฮะเรื่องพวกนี้ครับต้องดูลายถ้าคนเล่นจะรู้ครับ
อ๋อแต่คือ อ๋อเราพี่น้าชอบแบบนี้ก็ซื้อใส่แบบนี้เลยใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับซื้อแบบนี้ครับผม
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับ
ความกว้างนี่มันเท่าไหร่ครับเนี่ยนะ
อันนี้
น่าจะ9ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ขอบ18นะฮะเป็นขอบ 18ครับผมครับครับ
ขอบ 18 ใช่ไหม นะ อ๋อขอบ18
ครับหน้ากว้างก็น่าจะอยู่ประมาณเก้า
นะครับ 9 ครึ่งใช่ไหมนะอ๋อครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็จะลายประมาณนี้อันนี้มันเป็นเบรกของอะไรครับเนี่ยนะ
นิ้ว 9 ครึ่งอยู่ประมาณนี้ครับ ครับ ครับ อันนี้เป็นชุดช่วงล่างอ่ะมันเป็นชุดใหญ่อ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ารถผมคือได้มาสภาพนี้เลยครับ
อ๋อคือได้มาแบบนี้เลยใช่ไหม อ๋อคือได้มาแบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับเขาทำมาละ
อ๋อครับผม
ทำมาหมดละ
นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูเบรกนะมันก็จะประมาณนี้นะครับผม
เป็นดิสใหญ่ครับชุดนี้เป็นดิสใหญ่ดิสใหญ่ครับผมจานใหญ่
เป็นดิสใหญ่ใช่ไหมนะ อ๋อ ครับผมนี่นะครับ
ไม่ใช่เดิมแล้วครับไม่ใช่เดิม
อ๋อไม่ใช่ไม่น่าจะไม่ใช่เดิมเนาะนะเนาะ
ไม่เดิมแล้วครับเป็นดิสใหญ่ครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับรถมันแรง
อ๋อ นี่นะครับผมเกือบเต็มเลยนะเพื่อนๆล้อ18แต่แบบ จานเบรกเกือบเต็มเลยอะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วก็ คือหน้าหลังนี่ขนาดล้อนี่เท่ากันไหมนะเท่ากัน 4 วงเลยเนาะ
เท่ากันครับเท่ากันขอบเท่ากัน4 วงครับ
นี่นะครับผมแล้วช่วงล่างได้ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
ช่วงล่างก็เซ็ตโช้คครับโช้คเป็นชุดโช้คชุดโหลดครับสตัดปรับเกลียว
นี่ครับ อ๋อใส่สตั๊ดปรับเกลียวใช่ไหมครับผมหน้าหลังโหลดเท่าไหร่ครับเนี่ยนะ
ครับผม ตรงนี้น่าจะลงไปอยู่ประมาณ4 นิ้วได้ครับ
4 นิ้ว
ครับผม
ครับผมหน้า4 นิ้วเหรอนะใช่ไหม
ครับครับพอกันนะเท่ากันครับ
หลัง อ๋อเท่ากันใช่ไหมครับผม
ครับผม ครับ
เดี๋ยวผมเอานิ้วสอดให้ดูนะเพื่อนๆว่าประมาณไหนนะครับผม นี่นะครับข้างหน้าผมก็ประมาณ2 นิ้วสอดนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังเนาะ ว่าประมาณไหนนะครับผม ข้างหลังผมนี่แบบ
ประมาณนิ้ว
โอ้นิ้วนึงสอดนะครับเพื่อนๆข้างผมอะข้างหลังประมาณนิ้วนึงสอดคือเห็นว่ามีเครื่องเสียงด้วยใช่ไหมนะ
มีครับมีครับ
ตามจริงมันก็เท่ากันใช่ไหม
อันไหนนะครับ
ไอหน้าหลังอะความสูงอะ
ความสูงเท่ากันนะครับ
แต่คือนี่มันหนักเครื่องเสียงลงมาด้วยใช่ไหมครับผม
หนักเครื่องเสียงลงมาครับผม
ก็จะประมาณนี้นะครับผมคือข้างหลังก็สตัดปรับเกลียวเหมือนกันเนาะนะเนาะ
เหมือนกันนะครับ
ผมแล้วก็จะมีดิสเบรกกันนะเพื่อนๆข้างหลัง นี่นะครับผม นี่ครับแล้วก็จะมีสเกิร์ตข้างใช่ไหมนะ
สเกิร์ตข้างรอบคันครับ
อ๋อสเกิร์ตข้างรอบคันคือเป็นชุดเดียวกันมาเลยใช่ไหมครับผม
ชุดเดียวกันมาหมดเลยครับ
อ๋อนี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู fitment รถเขาไกลๆนะครับว่าประมาณไหนนะครับผม นี่นะครับ แต่ดูจริงๆหน้าก็ต่ำกว่านิดนึงนะเพื่อนๆนี่นะครับ สวยมากแบบโอ้คลาสสิกมากเลยรถรุ่นนี้ หายากมากนะเพื่อนๆผมก็พยายามหามาให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปไล่ข้างหลังกันเลยดีกว่าครับนะ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมข้างหลังนี่ก็ฝานี่ก็หุ้มเหมือนกันใช่ไหมนะ
Kevlar เหมือนกันครับ
อ๋อหุ้ม Kevlar เหมือนกันเนาะแล้วก็ไอ้มีไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวเนี้ย
ครับผมครับ เป็นสปอยเลอร์ครับสปอยเลอร์
ตูดเป็ดไหม อ๋อสปอยเลอร์หลังเนาะนะเนาะ
ครับครับ
แล้วก็อันนี้เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยตัวตาโลโก้
อันนี้ใช่ครับเป็นโลโก้ตัวเดียวกับล้อแม็กครับผม
อ๋อเป็น
ครับเป็นสัญลักษณ์ของล้อแม็ก
อ๋อของล้อแม็กใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็ไฟหลังนี่ wrap สติกเกอร์
เป็น
wrap ฟิล์มดำเนาะ
แรปฟิล์มดำเหมือนกันครับ
อ๋อคือแล้วมันเห็นไหมนะเวลาเปิดไฟอ๋อสว่างเลยใช่ไหมครับผม
สว่างครับสว่างครับสว่างครับเห็นชัดเจนครับ
นี่นะครับแล้วก็มีท่อนะครับผมโหท่อแบบใหญ่มากเพื่อนๆนี่นะ ท่อของเขาใหญ่มากท่อนี่เดินยังไงครับเนี่ยนะ
ก็เดินเป็นมีท่อพักปลายลูกเดียวครับแล้ววิ่งแป๊บตรงยาวถึงเครื่องเลยครับ
อ๋อมีท่อ อ๋อคือเดินเลทใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ออกจากเทอร์โบเลยเนาะ
ออกจากเทอร์โบมาเลยครับ
อ๋อก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับข้างหลังของเขาเดี๋ยวไปดูข้างๆกันเลยดีกว่าครับผมข้างๆก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับนะสำหรับข้างนอก
ภายนอกก็ไม่มีฮะภายนอกก็มีแค่สเกิร์ตรอบคันแค่นั้นนะครับภายนอกครับผม
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมขอดูภายในหน่อยครับผม
ภายในก็จะมีพวกเกจวัดเทอร์โบพวกวัด
อ๋อครับผม
รอบครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูนะ โอ้นี่นะครับผม นี่นะรถนะเขาก็จะมีเครื่องเสียงด้วยนะครับผมแล้วก็มีไอ้นี่เขาเรียกเกตไอ้ตัว Defi ไหมนะ
ใช่ครับ Defi ด้วยครับ Defi
อ๋อ Defi เนาะ
ครับ
ทำไมใส่สองตัวนะแล้วก็มีวัดรอบใหญ่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับวัดโวลต์ด้วยครับ
อ๋อ
วัดรอบตัวใหญ่ครับวัด boost เทอร์โบ
อ๋อครับผมแล้วก็
ครับ โวลต์ครับ
มีพวงมาลัยตัวนึงเนาะนะเนาะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะเพื่อนๆตัวนี้ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม นะเดี๋ยวผมขอดูเครื่องเสียงหน่อยได้ไหมเห็นว่ามีเครื่องเสียงด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องเสียงนะเขานะ นี่นะครับผมก็จะ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอ๋อนะอันนี้เป็น power 3ตัวเลยใช่ไหม
สามตัวครับผม
นี่นะครับเพื่อนๆ ก็เรียบๆเนาะนะเนาะ
ครับ
แบบดูสไตล์ BM เลยอะ นี่นะครับเพื่อนๆ
ก็มีมาตีเพิ่มครับใส่ตู้ใส่อะไรเพิ่มครับครับ
อ๋อมีมาตีเพิ่มใช่ไหมนะ
ครับเพื่อความสวยงาม
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปดูไฮไลท์ดีกว่านะเดี๋ยวผมขอดูเครื่องหน่อยครับผมนี่นะเพื่อนๆ อ๋อนี่นะอันนี้คือสีเดิมมันเป็นสีแดงงี้เลยใช่ไหม
สีแดงสีแดงครับครับครับ
โอ้นี่นะครับเพื่อนๆเป็นสีแดงนี่เลยนะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ดีกว่า เครื่องของเขาแบบบอกเลยสุด ใครเจอนี่เห็นรถเก่าห้ามดันนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยสำหรับรถคันนี้ นี่นะเพื่อนๆ เครื่องของเขา
หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ
อ๋อครับผมก็นะครับสำหรับเครื่องนี่ได้ทำอะไรไปมั่งครับเนี่ย เดี๋ยวไล่ให้ผมหน่อยครับ
เครื่องตอนตั้งแต่ได้มานะครับ ผมก็เอามาเช็ครอยรั่วที่มีซึมๆบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเก็บ
อ๋อคือมาแรกๆมันซึมใช่ไหมนะ
มา มีคราบน้ำมันซึมบ้างเล็กๆน้อยๆผมก็มาเก็บรายละเอียด
อ๋อคืออันนี้แบบมันมาครั้งแรกนี่เป็นเครื่องตัวนี้เลยไหมนะ
ตัวนี้มาเลยครับ
อ๋อเครื่องตัวนี้นี่เป็นเครื่องอะไรครับเนี่ยนะ
ครับ เป็นเครื่อง1J เทอร์โบคู่ครับ
อ๋อ 1J เทอร์โบคู่ใช่ไหมครับผมอ๋อเป็นของโตโยต้านะครับผม
ครับผมเป็นของโตโยต้าครับ ครับผม
ครับผม
อันนี้ปั๊มน้ำอะไรผมมาก็คือเอามาเปลี่ยนหมดละเดิมทีมันก็ไม่เป็นไรเราแต่ผมเปลี่ยนเพื่อความสบายใจในการใช้งาน
อ๋อเอามาเปลี่ยนหมดเลยใช่ไหม อ๋อครับผมแบบใช้งานระยะยาวเนาะนะเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้นะครับผมเป็นหม้อน้ำปีเนียมเนาะนะเนาะ
หม้อน้ำมีเนียมครับ
นี่นะครับผมแล้วก็มีพัดลมโอ้โหแบบหม้อน้ำแบบใหญ่มากเพื่อนๆคืออันนี้ความร้อนเรื่องความร้อนอะไรมีปัญหาไหมนะปกติเลยใช่ไหมครับผม
ปกติครับไม่มีครับ ผมอัดมาจากกรุงเทพสบายสบายไม่ได้พักเลย
อ๋อคือวิ่งถึงพิษโลกนี่ยาวเลยใช่ไหม
ยาวเลยครับ
โอ้นี่นะครับเพื่อนๆเครื่อง J นะ นี่นะครับผมแล้วสีฝาเครื่องนี้ได้ทำใหม่ไหมนะหรือว่าเป็นมาแล้ว
แล้วทำใหม่ครับทำใหม่ครับ
อ๋อทำใหม่ใช่ไหมครับผม
เดิมมันจะเป็นสีบอล
อ๋อเดิมเป็นสีบอลเนาะ
อันนี้มาทำครับผม
อันนี้นะครับผมก็เป็นท่อมานี่กองนะอินเตอร์เฮ้ยไอเทอร์โบมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะไอ
เทอร์โบอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อมันหลบมันซ่อนอยู่ใช่ไหม
ใต้ท่อดีครับผมครับตรงฝาครอบปิดอยู่
อ๋อนี่นะครับเพื่อนๆ
ครับสองลูกอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่งฝั่งโน้นลูกหนึ่งครับ
อ๋อก็คือมันเป็นฝาครอบอยู่มองไม่เห็นเลยเนาะนะโอ้
มองไม่เห็นครับ มองไม่เห็นครับ
ถ้าแบบทำแบบโชว์เทอร์โบได้นี่แบบสวยเลยเนาะนะเนาะ
ครับมันช่วยเราด้วยในเรื่องของการความร้อนครับ
อ๋อถ้าปิดอย่างนี้คือการความร้อนเหรอนะ
การความร้อนครับ การความร้อนขึ้นมา
อ๋อครับผมผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเห็นเขาชอบโชว์เทอร์โบกัน
ครับโชว์ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแต่
โชว์ก็สวยไปอีกแบบแต่ความร้อนมันขึ้นใช่ไหม
ครับผมความ ร้อนมันก็ไอความร้อนมันจะขึ้นมาหาฝากระโปรง
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะอันนี้ก็มีไล่น็อตทองแล้วนะเนาะ
ครับ ก็มีแต่งบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับ
นี่นะครับผม แล้วก็มีเปลี่ยนอันนั้นมันเป็นถังพักน้ำใช่ไหมนะฝั่งนู้น
ครับ อันไหนครับ
อันนี้ครับ
อันนั้นถังพักน้ำครับ ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันครับ
อ๋อ ครับผม อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ยนะไอตัวเนี้ย
blow-off valve ครับ ระบายความร้อนเทอร์โบช่วงเวลา
อ๋อ อ๋อ blow-off valve ใช่ไหมไอตัวนี้ที่เขาเรียก
เรา ครับผม
blow-off valve โอ้ผมก็ คือมันคล้ายๆกับโบไฟฟ้าไหมนะไอตัวเนี้ย
ไม่ครับใช้ แรงดันของ vacuum ครับ
อ๋อครับผม
ครับใช้ตัว vacuum เป็นตัวเปิด blow-off valve เวลาเรายกคันเร่งปุ๊บถ้าไม่มี
อ๋อ
blow-off valve ปุ๊บคราวนี้มันอั้นปุ๊บมันจะทะลักเลย
อ๋อครับผม
อันนี้เวลาเราเหยียบอัดมาแรงๆปุ๊บ blow-off valve มันจะเป็นโบออกไปโบทิ้งไปไม่ให้อัดเข้ามาหาเครื่อง
อ๋อ อ๋อครับผมคือไม่ให้อากาศอัดกลับมาอย่างนั้นเหรออ๋อ
ครับไม่ให้เอาอัดมาเต็มแรงเต็มแรงไม่งั้นเครื่องเอาไม่อยู่ครับกระจาย
อ๋อประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ไม่มีความรู้นะสำหรับเครื่องเจนะเพื่อนๆผมก็ไม่มีความรู้เลยสำหรับเครื่องเจนะครับผมก็หม้อน้ำก็ใหญ่นะเพื่อนๆโอ้โหแบบ
ครับหลักหมื่นอยู่ครับหลักหมื่นอยู่
โอ้ นะสับเครื่องนี่แบบเก็บใหม่หมดเนี่ย หมดไปเท่าไหร่ครับ
เครื่องตอนที่เอามาก็คือเขาวางมาเรียบร้อยแล้วถ้าวางใหม่ๆก็น่าจะอยู่ประมาณ หลักหมื่นก็น่าจะอยู่ประมาณ3-4 หมื่นติดประมาณ40,000 แต่นี่ผมมาใช่เขาวางมาแล้ววางมาเรียบร้อยแต่วางด้วยอะไรด้วยก็เกือบน่าจะเกือบครึ่งแสนแหละถ้าวางไว้ด้วยนะ
อ๋อเครื่อง J ใช่ไหมนะ อ๋อครับผม
แต่ตอนที่ผมเอามาแล้วอะตอนที่มาอยู่กับผมอะผมก็เอามา maintenance นิดนึงในเรื่องของไอ้ที่ว่ามันยางฝาวาล์วบ้างอะไรบ้างประมาณนี้
อ๋
ครับพวกซินพวกอะไรที่มันดูแล้ว
อครับผม ที่มันรั่วมันอะไรอย่างเงี้ยมันสึกมันหมดอายุอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
มัน แค่ซึมๆไง แต่ผมไม่ชอบที่ว่ามันซึมมันเยอะมันดูไม่สบายตาเรา
อ๋อคือแบบ ใช่ครับผมนี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับผม เครื่องของเขาโหแบบแรงนะเพื่อนๆใครเจออย่าเผลอดันนะครับรถคันนี้บอกไว้เลยมีดมตูดแน่นอนนะครับผมสำหรับเครื่องนี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับนะ
ไม่มีแล้วฮะทำมาเต็มแล้วครับ
อ๋อก็ประมาณนี้นะครับผม
ก็คือว่าถือว่ามันก็สุดตัวมันแล้วก็กำลังอะนะฮะ
อ๋อครับผมคือเครื่องเดิมมันก็ไม่ใช่เครื่องนี้ใช่ไหมนะ
แรงสุดละ ไม่ใช่ครับเครื่องเดิมก็เป็นเดิมเลย
อันนี้มันเป็นเครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ยนะ
เครื่อง2500ครับ
อ๋อ2500ใช่ไหม
ครับผม
2500บ้าพลังนะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม นี่นะครับผม เสียงเขาก็จะประมาณนี้เบิ้ลได้ไหมครับนะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆ สำหรับเจ้า BM ตัวนี้นะครับผม ครับผมนะสำหรับรถคันนี้นี่ในอนาคตอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
ก็คิดว่าจะอยากจะได้มาใหม่ตัวหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ยก็อาจจะปล่อยอะครับ
อ๋อจะปล่อยใช่ไหมอยากปล่อยใช่ไหมนะ
ครับผมจะปล่อยอยากปล่อยครับอยากปล่อยครับ
อ๋ออยากปล่อยเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวให้ติดต่อหานะเนาะ ว่า
ก็ได้ครับได้ครับ
อ๋อติดต่อได้ทางไหนครับนะ
ทางเบอร์โทรก็ได้ครับ0818889707
อ๋อครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาคุยเลยเนาะนะเนาะ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อครับผมก็จะประมาณ
คิดไม่แพงครับคิด
อ๋อครับผมก็ใครสนใจนะเพื่อนๆของเต็มๆนะรถคันนี้ก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู รอบคันอีกทีเนาะว่าประมาณไหน ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆใครสนใจนะครับติดต่อหานะเขาได้เลยนะ เดี๋ยวบอกสนใจอยากขายว่างั้น <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม